สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่เดือนก็จะมีเมนูอร่อยมาทำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เดือนจะแกงหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่ค่ะนะคะ วันนี้เครื่องปรุงเราก็จะมีหน่อไม้ดองค่ะ เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องในไก่ นะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า นิดหน่อยเราจะใช้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกแกงเราก็จะมีหัวหอมนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูตำพอละเอียดบุๆหน่อยพอไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ พอทุบๆแล้วก็ตะไคร้เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่เดือนก็ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ พี่เดือนก็ตั้งน้ำให้เดือดไว้แล้ว พอน้ำเดือดแล้วเนี่ย เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ หน่อไม้ดอง เนี่ยค่ะ เราก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลย นะคะ ใส่หน่อไม้ดองแล้วก็ใส่เครื่องแกงตามลงไปเลยค่ะ นะคะ ใส่เครื่องแกงตามลงไป แล้วก็รอให้เดือดค่ะ ช่วงนี้เราก็รอให้แกงเดือดนิดนึงนะคะ นี่ช่วงนี้เราก็รอให้น้ำเดือดรอให้น้ำเดือดเนี่ยเราใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปต้มด้วย นะคะ พอรอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดพล่านแล้วเนี่ยนะคะ น้ำเดือดมากๆแล้วเนี่ย เราก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปค่ะ เราก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปเลย มีเคล็ดลับนิดนึงนะคะ ก็คือตอนเราใส่เครื่องในไก่เนี่ยอย่าคนนะคะ เพราะว่าถ้าคนเนี่ยมันจะทำให้ แกงมันจะคาวนิดนึงค่ะ แกงอันนี้นะคะ จะแกงใส่ปลาใส่เนื้อไก่หรือใส่เครื่องในไก่ก็ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าจะทุกอย่างนะคะ จะมีเคล็ดลับนิดนึงก็คือเมื่อเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปเนี่ยอย่าคนค่ะ เราจะปล่อยให้เขาเดือดสักพักนึงนะคะ จนเรามั่นใจว่า โอเค เนื้อสัตว์เราเริ่มสุกแล้ว เราถึงจะคนค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะคาวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ต้มไปสักแป๊บนึงกะว่าพอให้เนื้อไก่สุก พอเครื่องในไก่เราสุกนะคะ นี่นะคะ พอเดือดได้สักแป๊บเราก็ปรุงรสค่ะ กลิ่นพริกขี้หนูสวนออกเต็มที่เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ ปลาร้าลงไป2 ช้อน ตอนนี้ กลิ่นพริกขี้หนูสวนกับกลิ่นปลาร้าเริ่ม <coughs> ใส่กันแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ชิมนะคะ โดยใช้ช้อนกลางนี่ แซ่บแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนะคะ เราจะใส่ปลาร้าอีกนิดนึง เพราะว่าพี่เดือนชอบค่ะ ปลาร้าเยอะๆ นะคะ ถ้าบางคนไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราก็ใส่น้ำปลาแทน แต่ถ้าใส่ปลาร้าแล้วเนี่ยต้องค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆชิมนิดนึง เพราะว่าปลาร้าเราเนี่ย ปลาร้าบางบ้านบางเจ้านะคะ จะเค็มมาก รสชาติได้ที่แล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าพี่เดือนจะใส่เผ็ดไปหน่อยไหมคะเนี่ย พริกไม่ต้องตำละเอียดมากนะคะ ถ้าตำละเอียดมากมันจะเผ็ดมาก เนี่ยค่ะ พอเราปรุงรสได้ที่ แล้วก็แกงเราเดือดเรียบร้อยแล้ว เนื้อสัตว์เราสุกแล้วเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ มันเดือดไปสักพักเนื้อสัตว์เราก็สุกแล้ว ให้เขาเดือดสักแป๊บนึง เพื่อความมั่นใจว่าเครื่องในไก่เราสุกหรือยัง แต่ว่าเครื่องในไก่ที่เดือนหั่นชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ มันก็จะสุกไว นี่นะคะ พอแกงเราเดือด เครื่องในไก่สุกเรียบร้อย นี่ค่ะ สิ่งสุดท้ายใบแมงลัก แล้วก็เอาใบแมงลักเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็กดกดนิดนึง เนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วแกงพี่เดือน นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่ของพี่เดือน ถ้ายังไงรบคนก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้ายังไงฝากติดตามคลิปของพี่เดือนด้วยเนาะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ